ครับสวัสดีครับทุกทุกคนครับนะฮะก็วันนี้ก็มาพบกันนะครับนักเรียน ครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่หยุดไม่นานนะครับ เจอกันทุกคนสบายดีนะครับ อ่า ครับก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับ บ้านเราก็ฝนฟ้าตกเยอะนะครับให้ระมัดระวังนิดนึง วันนี้ครับนะฮะจะเราจะมาเรียนนะครับโดยใช้ชุดกิจกรรม ชุดกิจกรรมครับ นะซึ่งเป็นชุดกิจกรรมที่ครูได้พัฒนาขึ้นมา เพื่อที่จะมุ่งเน้นในการพัฒนาทักษะกระบวนรู้กระบวนการนะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ นะขั้นบูรณาการให้กับเรานั่นเอง ซึ่งในชุดนี้เป็นชุดที่สองครับในหัวข้อของอะไรครับเรื่องอะไรครับชุดสอง ใช่ครับการแทรกสอดของแสงผ่านสลิตคู่นะครับ นะชุดนี้ ซึ่งนะครับในผลการเรียนรู้แล้วก็จุดประสงค์ของชุดนี้มีอะไรบ้างนะลองดูกันนิดนึงนะครับ ก็ ในบทนี้นะครับก็จะพูด จะมีผลการเรียนรู้ก็คือว่า ทดลองอธิบายครับเกี่ยวกับเรื่องการแทรกสอดผ่านสลิตคู่นะแล้วก็ grating ครับแล้วก็ การเลี้ยวเบนผ่านสลิตเดี่ยวนะแล้วก็คำนวณปริมาณต่างๆที่เกี่ยวข้องนะ นี่คือสาระสำคัญครับ จุดประสงค์ครับก็จะมีด้วยกันก็คือว่าเราสามารถอธิบายรูปแบบการแทรกสอดผ่านสลิตคู่ได้นะครับส่วนด้านทักษะก็จะมีการทดลองนะครับและอธิบายอธิบายเกี่ยวกับการแทรกสอดของแสงผ่านสลิตคู่ศึกษาของภาพการเกิดการแทรกสอดผ่านสลิตคู่แล้วก็การหาความยาวคลื่นของแสงของแหล่งกำเนิดนะครับแล้วก็การคำนวณปริมาณที่เกี่ยวข้องต่างๆนะ นะครับ ครับและต่อจากนี้ครับนักเรียนครับนะฮะ ก็เดี๋ยวไว้เวลาสิบนาทีนะครับนักเรียนเปิดไปที่หน้าสิบนะ ทำแบบทดสอบก่อนเรียนนิดนึงก่อนจำนวนสิบข้อไว้เวลาสิบนาทีนะครับซึ่งกระดาษคำตอบจะอยู่ที่หน้าสิบห้าครับนักเรียนเปิดไปดูได้เลย นักเรียนสามารถทำลงในตัวข้อสอบได้เลยขีดเขียนทดได้นะครับแล้วก็การคำตอบที่ถูกต้องใส่กระดาษคำตอบในหน้าที่สิบห้านะครับ นะฮะ เดี๋ยวให้เวลาสิบนาทีครับเดี๋ยวครูจับเวลาเลย นะครับให้ทุกคนนะครับทำด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจครับแล้วก็ทำด้วยความซื่อสัตย์สุจริตนะครับ ไม่ต้องดูกันนะครับอ่ะเริ่มเลยครับ หมดเวลาครับ <coughs> ก็นักเรียนก็ได้ทำแบบทดสอบก่อนเรียน เสร็จมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับ นะครับแต่ก่อนอื่นครับ ที่เราจะขึ้นกิจกรรม ที่หนึ่งกันเรื่องนี้นะ ผมขอทบทวนนิดนึงก่อนนะครับ เดิมครับในบทที่ผ่านมาเราเรียนเรื่อง คลื่นน้ำกันมาใช่ไหม ซึ่งคลื่นน้ำครับ มันสามารถเกิดการแทรกสอดได้ไหมน้ำที่ผ่านมาครูเคยให้ดูคลิปใช่ไหม
ได้
ที่เอาทุ่นน้ำไปตีตีระนาดในน้ำใช่ไหมเออ มันก็จะเกิดการแทรกสอดกัน จุดที่มีการแทรกสอดกันแบบเสริมลักษณะของน้ำเป็นยังไง เสริมเสริม
เสริม ก็
อ่า เอาแล้วจุดที่มีการแทรกสอดแบบหักล้างครับน้ำเป็นไงครับ
นิ่ง
จะเรียบใช่ไหม
น้ำนิ่ง
น้ำเรียบเป็นร่องน้ำไปเลยเป็นแนวใช่ไหมแต่ถ้าเป็นแบบเสริมเป็นไง
มันจะ
มันก็จะกระเพื่อม
เออ
ขึ้นลงแบบรุนแรงใช่ไหมอ่าใช่ครับถูกต้อง นั่นคือการแทรกสอดของคลื่นน้ำไง แล้วแสงครับ สามารถ แทรกสอดได้ไหมคิดว่า แสง
ได้
ได้ไหม
ได้
ได้ใช่ไหม ถ้าแสงแทรกสอดได้คิดว่าการแทรกสอดของแสงจะมีรูปแบบลักษณะเป็นอย่างไร
ดำมืด
เขาบอกเป็นดำมืดคนนี้บอกเป็นคลื่นนะ ดำมืดคือเป็นดำมืดนี่คือเป็นจุดที่เสริมหรือหักล้างครับ
ดำเป็นจุดที่หักล้าง
หักล้างใช่ไหมแล้วแล้วแล้วถ้าเสริมอะ
สว่าง
สว่างไงแสดงว่าอาจจะเกิดแถบมืดหรือไม่ก็แถบสว่างขึ้นใช่ไหม
อ่า
อเดี๋ยวเราลองทดลองดูแล้วกันนะตรงนี้
ดำกับสว่าง
และครับ แนวคิดทางด้านแสง เชิงคลื่นนี่ครับ
แสง
ผู้เสนอแนวคิดตรงนี้ก็คือ โทมัสยังนั่นเองซึ่งเขาเป็นคน ทดลองนะและค้นพบว่าแสงเนี่ยสามารถแทรกสอดได้โดยที่แสงแทรกสอดได้ผ่านสลิตคู่นั่นเอง แต่ถามว่าเขาต้องไปเพื่ออะไร ตรงนี้ครับ ความรู้เรื่องการแทรกสอดของแสงเนี่ยครับเขาทำไปเพื่อ ทดสอบแล้วสามารถ หาค่าความยาวคลื่นของแสงได้ ว่าแสงแต่ละสีแต่ละเฉดเนี่ยความยาวคลื่นมีค่าเท่าไหร่ นะครับซึ่งแต่ละสีคิดว่ามีความยาวคลื่นเท่ากันไหม
ไม่
ไม่เท่าใช่ไหมนั่นแหละครับ นะซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะได้ทดลองดูนะครับ นะฮะ นั่นตอนนี้ครับนักเรียนก็นั่งกันเป็นกลุ่มแล้วใช่ไหมที่แบ่งไปแล้ว กลุ่มนี้ก็จะคละเพศนะครับคละ นะครับ เป็นเด็กเก่งอ่อนปานกลางมีกลุ่มนะครบถ้วนแล้วนะครับเดี๋ยวอย่างนี้แล้วกัน กูใช้เวลาสองนาทีนะให้ทุกคนตั้งใจแล้วกัน อ่านหน้าที่สิบหก สิบเจ็ด วิธีการทดลองวิธีการทำกิจกรรมเนี่ยว่าทำยังไง นะครับเดี๋ยวจะสุ่มถาม นะสุ่มถาม แล้วก็ จัดจะเริ่มการทดลองกันได้นะครับนะ สิบหก สิบเจ็ดนะถ้าใครอ่านเร็วก็ต่อไปสิบแปด สิบเก้าอะไรก็ได้นะครับ สองนาทีพอครับ อ่า โอเคนะครับสองนาทีคิดว่าน่าจะศึกษากันเรียบร้อยแล้วแค่สองหน้าเองนะครับ กิจกรรมนี้ครับเป็นกิจกรรมการ แทรกสอดของแสงผ่านสลิตคู่นะครับ แต่ก่อนอื่นครับครูขอถามนิดนึงก่อน ไอ้สลิตคู่เนี่ยครับสลิตคู่เนี่ยที่แสงพุ่งผ่านเข้าไปเนี่ย เลเซอร์ผ่านเข้าไปนะยิงเข้าไป สลิตคู่เนี่ย ถือเป็นแหล่งกำเนิดอาพันธ์ได้ไหม อืม ถือเป็นได้ไหมคิดว่า
ได้
ได้
ได้ใช่ไหมครับ โอเค แล้วเมื่อกี้นะ เมื่อแสงผ่านสลิตคู่เป็นแหล่งกำเนิดอาพันธ์แล้วนะ มันเกิดการแทรกสอดกัน นะครับลักษณะการแทรกสอดกันเป็นยังไงนะ ที่ฉากลวดลายเป็นครับ
แถบ ดำแถบสว่าง
เป็นแถบมืดแถบสว่างใช่ไหมอ่า คนบอกขาวดำก็คือเป็นแถบสว่างกับแถบมืดนั่นแหละนะครับ โอเค ดังนั้นครับขอรีเช็คเพื่อความแน่ใจหน่อยครับสุ่มหน่อยเลขที่หกครับกลุ่มไหนมีเลขที่หกบ้างกลุ่มนี้นะครับ จุดประสงค์ครับของกิจกรรมว่ายังไงบ้าง กิจกรรมนี้ นะครับ จุดประสงค์ครับทำไปเพื่ออะไรบ้าง
ทดลองและอธิบายการแทรกสอดของแสงผ่าน
ยืนยืนขึ้นยืนขึ้นเลยครับ ไม่ว่าครับลูก ทำเพื่ออะไรบ้างครับกิจกรรมนี้ครับ
เพื่อทดลองและอธิบายการแทรกสอดของแสงผ่านสลิตคู่ครับ
อย่างเดียวนะมีอะไรอีกไหม
มีครับ
อะไรครับ
ศึกษาภาพที่เกิดจากการแทรกสอดของแสงครับ แล้วก็
ศึกษาภาพ
หาความยาวคลื่นของแสง
หาความยาวคลื่นของแสง
ของแหล่งกำเนิดแสง
ซึ่งแสงหรือแหล่งกำเนิดแสงนี้น่าจะเป็นอะไร ความยาวคลื่นของแสง
เลเซอร์เลเซอร์
เลเซอร์นะใช่ไหมอ่าถูกต้องครับโอเคขอบคุณมาก นะครับซึ่งกิจกรรมนี้ก็มีขั้นตอนอธิบายไปแล้วจำนวน ห้าขั้นตอนนะครับ ง่ายๆตามหน้าที่สิบเจ็ด ถามมานิดนึงก่อนครับนักเรียนทุกคนครับ เราจะเริ่มทำกิจกรรมเลยไหมหรือว่าให้ครูลองสาธิตดูก่อน
สาธิตดูก่อน
อ้าวสาธิตดูก่อนนะอ้าวได้ ได้เดี๋ยวงั้นช่วยๆกันนะ
ครับ
ช่วยกันครับ อ่าขั้นตอน แรกครับนะครับก็เอา ขาตั้งครับพร้อมที่หนีบไม้หนีบเนี่ยสามอันเนี่ยนะครับ เอามาวางเรียงกันก่อน โอเคนะครับ วางเรียงกันนะอ่าครับ อันนึงครับเราจะนำฉากมา คีบไว้ ฉากคืออะไรครับตรงนี้เป็นแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดครับแปะด้วยกระดาษกราฟตรงนี้ นะครับ คีบเอาไว้ครับเดี๋ยวประหยัดไม่ต้องใช้ไม้นะอืม คีบไว้ทำหน้าที่เป็นฉากครับ นะเออ ต่อมาครับอีกอันหนึ่งครับอันที่สองคีบอะไรครับ ถ้าใครรู้ครับ การจัดเรียง นี่ดูในรูปก็ได้กับการจัดเรียงครับสังเกตได้นี่มีนี่รูปของรุ่นพี่ปีที่แล้วที่ทดลองการทดลองนี่ทำมานานแล้ว นี่เขียนไว้ชัดเจนเลยบอกว่าห้ามใช้มือจับแผ่นสลิดคู่อ้าวกูจับไปแล้ว จับได้ครับไม่เป็นไรครับตรงนี้เป็นส่วนของกระดาษใช่ไหมแต่เขาห้ามเอามือจับในส่วนของแผ่นฟิล์มสีดำๆตรงนี้ เพราะอะไรครับใครทราบบ้าง เดี๋ยวรอยนิ้วมือครับมันเข้าไปนะครับในช่องนะหรือมันอาจจะเกิดความคลาดเคลื่อนก็ได้นะดังนั้นครับเราคีบไปครับแล้วให้คีบในส่วนของกระดาษนะ คีบไปปุ๊บนะครับ ต่อมาครับ อันสุดท้ายครับคืออะไรครับ เลเซอร์ครับซึ่งครับทุกคนครับกูแจ้งตรงนี้ก่อนเลยครับข้อควรระวังครับในการใช้เลเซอร์ครับ เนื่องจากเลเซอร์ตรงนี้มีความสว่างสูง นะครับห้ามนำไปจี้ตาเพื่อน นะครับหรือบางคนครับไม่จี้ตาเพื่อนไหมจี้ตาตัวเองก็ห้าม นะครับไม่ได้นะครับ เพราะมันอาจจะทำให้นะครับกระทบกระเทือนทางด้านการมองเห็นและเป็นอันตรายต่อดวงตานะครับ อย่าไปจี้ตานะครับให้ระวังด้วยเพราะมันความเข้ม ของแสงครับความสว่างมันสูงนะนี่ดูที่ครูจี้ไปที่จอนะนี่แหละครับก็คือตัว laser pointer ธรรมดานี่แหละนะครับ ท่านทุกกลุ่มพร้อมแล้วใช่ไหม
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วครับนั้นส่งตัวแทนกลุ่มมาสองคนครับ คุณเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งก่อนขอตัวแทนสองคนนี้ครับมาเบิกอุปกรณ์ครับถือรายการอุปกรณ์มาด้วยว่าต้องเบิกอะไรบ้างนะครับหน้าไหนลองดูซินะครับ เอาเป็นคุณอำนวยครับกับคุณเบตเตเลตครับมาช่วยหน่อยครับหยิบอุปกรณ์ไปเลยครับ เอาไปประจำที่โต๊ะตัวเองครับและทดลองได้เลยครับ ชุดนี้สามารถใช้ได้เลยนะสาธิตเนี่ยเอาให้เลยใครก็ได้เอา อ่าโอเค อ่าเลยจับเวลานะครับเริ่มทำได้เลยครับ
ใช้กล้องใครถ่าย
ขยับไงได้บ้าง อ่า หรือไม่ก็เอานี่ขึ้น ขึ้นมาตามฉากเอาอ่าโอเคใช่ไหมแล้วสลิดสลิดกับฉากห่างกันเท่าไหร่ลองวัดด้วยนะครับ
นี่ เสร็จแล้ว ต่อไป
นะอย่างที่สอนไปดูตาม ดูตาม direction สลิปกับฉากอ่าแล้วก็ กลุ่มแต่ละกลุ่มครับออกมา present นะนิดนึง
ทดลองนะครับ สมมติฐานของผมก็คือค่าความ ยาวจะมีค่ามากเมื่อระยะห่างระหว่างช่องสลิดมีค่ามากนะครับ การกำหนดและการควบคุมตัวแปรนะครับ ตัวแปรต้นที่เราการทำการทดลองก็คือระยะห่างระหว่างช่องสลิดนะครับ ตัวแปรตามก็คือ ภาพแสดงการแทรกสอดของแสงนะครับ
แทรกสอดแทรกสอด
ครับแทรกสอดของแสงนะครับ
อ่า
นิยามเชิงปฏิบัติการค่า d คือระยะห่างระหว่างช่องสลิด ค่า x ก็คือระยะห่างระหว่างแถบสว่างที่อยู่ชิดกัน ที่ต้องการหา
นะโอเคครับตัวแทนใครมาเลยครับกลุ่มไหนครับ อ่ากลุ่มนู้นนะโอเคครับเชิญครับนะกี่คนลูกกี่คน
สองคนค่ะ
สองคนนะอันนี้เดี๋ยวนี้นิดนึงแล้วก็ติดติดไว้ที่เสื้อ เอ้ยผมมือเพื่อนหน่อยครับ อ่าถือไว้
สมมุติฐานนะคะ เมื่อระยะห่างระหว่างสลิตคู่เพิ่มขึ้นเดลต้าจะเพิ่มขึ้น
อ่าครับ
เมื่อระยะห่างระหว่างฉากถึงช่องสลิตคู่เพิ่มขึ้นเดลต้าจะเพิ่มขึ้นค่ะ
นี่คือสมมติฐานนะครับอ่าโอเคต่อ
ตัว ตัวแปรต้นนะคะคือแผ่นสลิตคู่ค่ะ ตัวแปรตามคือความยาวคลื่นภาพที่เกิดบนแผ่น
ความเชิงปฏิบัติการนะคะ D คือระยะห่างระหว่างช่องสลิดคู่ X คือระยะห่างจากแถบสว่างกลางถึงแถบสว่างที่ หนึ่ง L คือระยะจากฉากที่ติดกระดาษกราฟถึงแผ่นสลิดคู่